สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็กลับมาเจอกันต่อนะคะ เนื่องจากเมื่อวานนะคะครูค้างเรื่องการเขียนจดหมายลากิจเอาไว้ ซึ่งการเขียนจดหมายลากิจเนี่ยไม่ได้แตกต่างจากการเขียนจดหมายลาป่วย สักเท่าไหร่เพียงแต่เนื้อความเท่านั้นนะคะที่จะเปลี่ยนไป เพราะว่ารูปแบบของการเขียนจดหมายเนี่ยก็ยังเหมือนกัน ก็คือมีที่อยู่มีวันที่ แล้วก็มีคำขึ้นต้น เนื้อความคำลงท้าย แล้วก็คำรับรองจากผู้ปกครอง เห็นไหมคะอ่ะอันนี้เป็นรูปแบบการเขียนจดหมายที่เราเรียนไปแล้วในคลิป เอ่อคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เมื่อวานนี้ อ่ะนักเรียนดู สิ่งที่แตกต่างของการเขียนจดหมายลากิจก็คือหนึ่งเลย เราจะเขียนล่วงหน้าว่าเราจะไปทำธุระอะไรหรือจะเป็นต้องลาด้วยสาเหตุอะไรนะคะ จากนั้นสิ่งที่ต่างกันอีกอย่างหนึ่งก็คือเนื้อความ ซึ่งเนื้อความของการเขียนจดหมายลากิจเนี่ยจะเป็นสาเหตุว่าเราจะไปทำธุระที่ไหนหรือมีเหตุอะไรที่ทำให้เราต้องหยุดเรียน นะคะ อ่านนักเรียนมาดูพร้อมกัน ตัวอย่างของการเขียนจดหมายลากิจก็คือที่อยู่ เหมือนเมื่อวานเลยที่เราเรียนกันไป ที่อยู่เสร็จ เป็นอะไรคะ ที่อยู่เสร็จเป็นวันที่ อ่ะเป็นวันที่ปุ๊บ พอเป็นวันที่แล้วก็จะเป็นคำขึ้นต้น คำขึ้นต้นตรงนี้นะคะ อ่ะครูบอกแล้วเมื่อวานต้องห่างจากริมขอบกระดาษเท่าไหร่ หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า นิ้วเหมือนเดิมเลย รูปแบบจะเหมือนเดิม เพียงแต่เนื้อความเนื่องด้วย นักเรียนดูตามนะคะ อ่ะเนื่องด้วย ถ้าเป็นผู้ชายให้ใช้สรรพนามคำว่ากระผม แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็ใช้คำว่าดิฉันนะคะ เนื่องด้วยกระผมกับคุณพ่อต้องไปเยี่ยมคุณย่าซึ่งป่วยไม่สามารถมาเรียนได้ จึงขอลากิจเป็นเวลาหนึ่งวันตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวา เมื่อครบกำหนดแล้วจะกลับมาเรียนตามเดิมนะคะ จึงเรียนมาเพื่อทราบแล้วก็ลงชื่อของเราลงคำลงท้ายตรงนี้ ด้วยความเคารพอย่างสูงเหมือนเดิมนะคะคำลงท้าย ซึ่งวันนี้ไม่มีอะไรมาก ก็คือครูจะให้ดูตัวอย่างของการเขียนจดหมายลากิจ ดูตรงเนื้อความตรงนี้นะคะ ว่าแตกต่างจากการเขียนจดหมายลาป่วยอย่างไรนะคะ อ่ะจริงๆแล้วเขาลาตั้งแต่วันที่หนึ่ง นักเรียนจะเขียนก่อนวันที่ตรงนี้ก่อนวันที่หนึ่งก็ได้อ่ะอย่างเช่นนักเรียนเขียนวันที่สามสิบ พฤศจิกาไว้ แล้วก็ส่งจดหมายมาหาคุณครูก่อน แบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเราลากิจ แต่ถ้าลาป่วยเนี่ย เราจะเขียนวันที่ป่วยแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ จากนั้นก็จะเป็น คำรับรองจากผู้ปกครองเหมือนเมื่อวานเลยเหมือนเดิม เห็นไหมคะคำรับรองจาก ผู้ปกครองขอรับรองว่าเป็นความจริงซึ่งรูปแบบการเขียนน่ะก็จะเหมือนเดิมขอรับรองจะตรงกับคำว่าเรียน ตรงนี้นะคะก็คือคำรับรองจะตรงกับคำ ขึ้นต้นนั่นเอง นะ พอเข้าใจนะคะ ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเรามาดูต่อไป จะเป็นใบงานนะคะใบงานนี้เดี๋ยวครูจะส่งไปให้นะคะ ใบงานนี้ครูกำหนดมาให้ว่านักเรียนจะต้องเขียนลากิจด้วยเหตุผลใดนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง นักเรียนดู เราต้องลากิจด้วยเหตุผลจะไปเยี่ยมคุณตาที่ป่วย คล้ายๆกับตัวอย่างเมื่อกี้เลยเมื่อกี้ใครป่วยคะ ย้อนกลับไปดู เมื่อกี้ใครป่วยอันนี้คุณย่าป่วยเห็นไหมคะอันนี้คุณย่าป่วยแต่ที่ครูจะให้เราเขียนเนี่ย ที่นักเรียนจะต้องเขียนส่งคุณครูเนี่ยเป็นคุณตาป่วยนักเรียนก็เริ่มเลย อ่านักเรียนก็เริ่มเลย พับกึ่งกลางหน้ากระดาษเหมือนกันนะคะนักเรียนก็เขียนอะไรคะ ที่อยู่ ที่อยู่ริมขวา อ่าที่อยู่เสร็จอ่าเป็นอะไรคะวันที่ วันที่เสร็จเป็นคำขึ้นต้น คำขึ้นต้นเสร็จ ขยับเข้ามาเป็นเนื้อความซึ่งตรงนี้แหละค่ะคือ สิ่งสำคัญนักเรียนดูตรงเนื้อความนะ เดี๋ยวเราดูตรงเนื้อความพร้อมกัน ตรงเนื้อความนี่แหละที่เราจำเป็นจะต้องเขียน ให้แตกต่างจากการเขียนจดหมายลาป่วยเพราะว่าสาเหตุของการลาแตกต่างกันนะคะอ่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนักเรียนดูตัวอย่างด้านบนเมื่อกี้เลยนะคะ อ่ะพอเป็นเนื้อความเสร็จปุ๊บเป็น คำลงท้าย คำลงท้ายแล้วก็คำรับรอง จากผู้ปกครอง ครูให้นักเรียนนะคะเขียน ตามใบงานนี้เลยนะคะใบงานที่สิบสาม ก็คือเขียนจดหมาย ลากิจเหตุผลก็คือต้องการไปเยี่ยมคุณตา ที่ป่วยนะคะและขอลาหยุดเป็นเวลาสามวันนักเรียนก็กำหนดวันที่นักเรียนต้องการจะลาเองเลยกำหนดได้เลยว่าเราจะลาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ ถึงวันที่เท่าไหร่ในเนื้อความของเรานั่นเองนะคะ ครูคิดว่านักเรียนทุกคนเขียนได้อยู่แล้วเพราะว่าเมื่อวานนะคะหรือคลิปที่แล้วเนี่ยเราผ่านการเขียนจดหมายลาป่วยมาแล้วอ่ะเมื่อเขียนจดหมายเราก็ต้องมีการจ่าหน้าซองจดหมายใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกัน ตัวอย่างการจ่าหน้าซองนักเรียนดูได้ในหนังสือของนักเรียนเองนะคะ หนังสือภาษาพาทีอ่ะภาษาไทยนะคะ หนังสือภาษาพาทีหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะคะอ่ะนักเรียนลองเปิดหนังสือของตัวเองดูนะ หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะคะ หนังสือภาษาพาทีของเราอ่ะหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนักเรียนเปิดนะคะ เปิดภาษาพาทีขึ้นมาอ่ะหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบแปดการจ่าหน้าซองตรงนี้ ขอเอาไปแป๊บนึงอ่ะการจ่าหน้าซองไม่มีอะไรมากเลย เรามีซองจดหมาย เราก็เขียนเรียน ตรงนี้เลย เรียนคุณครูประจำชั้นประถมศึกษา นักเรียนอยู่ทับอะไรนักเรียนก็ใส่ไปอย่างเช่นในตัวอย่างก็คือสามทับหนึ่งนะคะใครอยู่สามทับสองก็เขียนสามทับสองส่วนใครอยู่สามทับสามนักเรียนก็เขียนสามทับสามนะคะหน้านี้นะคะจะอยู่ในหนังสือหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะคะตรงนี้ครูเขียนให้แล้วอ่ะจากนั้นการจ่าหน้าซองนักเรียนดูนะการจ่าหน้าซองตัวอย่างการจ่าหน้าซองนักเรียนดูมีชื่อและที่อยู่ผู้ฝากคือใครคะก็คือตัวนักเรียนนั่นเองนั่นอ่ะอ่ะชื่อเด็กหญิงเด็กชายอะไรก็ใส่ไปขออนุญาตเปลี่ยนสีนิดนึงอ่ะอ่ะชื่อสมมติเด็กหญิงเด็กหญิง B นามสกุล A สมมุตินะคะเด็กหญิง B นามสกุล A อยู่บ้านเลขที่ยี่สิบซอยไม่มีถนนไม่มีตำบลอ่าอย่างเช่นอยู่บ้านเลนอำเภอบางปะอินอันนี้เป็นที่อยู่นักเรียนนะคะจังหวัดอยุธยาหนึ่งสามหนึ่งหกศูนย์นะคะระบุเป็นเลขอาราบิกเท่านั้นนะคะนักเรียนดูหนึ่งสามหนึ่งหกศูนย์อ่ะชื่อและที่อยู่ผู้รับเมื่อกี้เราจะจ่าหน้าซองถึงใครก็คือคุณครูประจำชั้นของเรานั่นเองใช่ไหมคะนักเรียนก็ใส่ชื่อครูประจำชั้นอ่ะอย่างเช่นครูเป็นครูประจำชั้นป สามทับสองครูก็ใส่นักเรียนก็ใส่ชื่อครูนะคะครูอ่ะสุคนธาณรงค์เดชาอ่ะอยู่บ้านเลขที่สี่สิบสองทับยี่สิบสองซอยไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะบ้านเลนเหมือนกันอ่ะบางปะอินอยุธยาหนึ่ง สามหนึ่งหกศูนย์ แค่นี้เองค่ะ นี่คือรูปแบบของการจ่าหน้าซองจดหมายนักเรียนนะคะ ไม่มีอะไรมาก นักเรียนสามารถดูได้นะคะ ที่หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะคะ นักเรียนดูได้ที่หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบแปดตรงนี้เดี๋ยวครูวงให้ อ่ะ อันนี้จะอยู่หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะคะ นักเรียนไปเปิดดูนะคะ การจ่าหน้าซองจดหมายนั่นเอง อ่ะ ดูนะคะ ตัวอย่างการจ่าหน้าซองจดหมาย อ่ะ ตรงนี้ต้องมีสแตมป์ด้วยนะคะ อ่า ดวงตา ถ้าเป็นส่งจริงๆนักเรียนต้องติดดวงตาไปรษณีย์หรือสแตมป์นั่นเองนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับเรื่องของการเขียนจดหมายลาครูนะคะ ก็เรียนไปแล้วทั้งเรื่องของการเขียนจดหมายลาป่วย แล้วก็การเขียนจดหมายลากิจ รวมทั้งการจ่าหน้าซองจดหมายนะคะ การจ่าหน้าซองเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะคะ อ่ะ วาดรูปเนี่ยแบบนี้เลย นักเรียนดูนะ วาดรูปแบบนี้เลย แล้วก็เขียนลงในสมุดของตัวเองนะคะ นักเรียนทำลงในสมุดของตัวเอง อ่ะ ชื่อนักเรียนก็ดูตรงนี้ได้เลยของคุณครูนะคะ ชื่อ ผู้รับก็คือคุณครูประจำชั้น ให้นักเรียนทุกห้องนะคะ เขียนส่งคุณครู ชื่อสุคนธานรงเดชานะคะ บ้านเลขที่ สี่สิบสองทับยี่สิบสอง เห็นชัดหรือเปล่าเอ่ย เห็นชัดหรือเปล่าตรงนี้ อ่ะ สี่สิบสองทับยี่สิบสอง นักเรียนดู ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ สี่สิบสองทับยี่สิบสอง นะคะ ตำบลบ้านเรน อำเภอบางปะอิน จังหวัดอยุธยา รหัสไปรษณีย์ หนึ่งสามหนึ่งหกศูนย์ นะคะ แค่นี้เองค่ะ นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ สำหรับการจ่าหน้าซองจดหมาย แล้วก็มีงานเนาะ ให้นักเรียน เขียนงานนี้นะคะ ทำลงในกระดาษเช่นเดียวกันนะคะ เกี่ยวกับการเขียนจดหมายลากิจนะคะ ด้วยเหตุผลที่จะต้องไปเยี่ยมคุณตาที่ป่วยนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเขียนจ่าหน้าซองนะคะ ครูหวังว่านักเรียนนะคะจะเข้าใจ เนื้อหาของเรื่องการเขียนจดหมายลาป่วยและลากิจนะคะ ทั้งสองรูปแบบ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนทุกคนนะคะจะทำงาน ส่งครูอย่างเรียบร้อยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณค่ะ